การเขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวก การบวกคือ การนำจำนวนสองจำนวนมารวมกัน ผลที่ได้เรียกว่า ผลบวก มีผึ้ง2ตัว รวมกับผึ้งอีก1ตัว เท่ากับผึ้งจำนวน 1 2 3 ผึ้งทั้งหมด 3 ตัวค่ะ ผึ้ง2ตัวเราจะเขียนแทนด้วยเลข2 รวมกับเราจะเขียนแทนด้วยเครื่องหมายบวก ผึ้ง1ตัวเราจะเขียนด้วยเลข1 เท่ากับเราจะเขียนด้วยเครื่องหมายเท่ากับ และผึ้งจำนวน3ตัว เราจะเขียนแทนด้วยเลข3ค่ะ เลข2เราจะเรียกว่าตัวตั้ง เลข1เรียกว่าตัวบวก และเลข3เรียกว่าผลบวกค่ะ เครื่องหมายบวกหมายถึงการนำจำนวน2จำนวนมารวมกัน เครื่องหมายเท่ากับหมายถึงการเท่ากันในประโยคสัญลักษณ์ เราสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกได้ดังนี้2บวก1เท่ากับ3อ่านว่า2บวก1เท่ากับ3เราลองมาฝึกเขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกค่ะ มีโบ 1 2 3 รวมกับ 1 2 เท่ากับมีโบทั้งหมด 1 2 3 4 5 เราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกได้ว่า 3บวก 2 เท่ากับ 5 อ่านว่า3บวก2เท่ากับ 5 เรามาดูข้อต่อไปกันค่ะ มีตะบองเพชร 5 ต้น รวมกับตะบองเพชรอีก 4 ต้น เท่ากับมีตะบองเพชรทั้งหมด 9 ต้น เราเขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกได้ว่า 5 บวก 4 เท่ากับ 9 อ่านว่า 5 บวก 4 เท่ากับ 9 เติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องว่างต่อไปนี้กันค่ะ 6 บวก 2 เท่ากับ 8 ตัวตั้งก็คือเลข 6 ตัวบวกคือเลข 2 ผลบวกคือเลข 8 เก่งมากค่ะ เราไปดูข้อต่อไปกันค่ะ 1 บวก 3 เท่ากับ 4 ตัวตั้งคือเลข 1 ตัวบวกคือเลข 3 ผลบวกคือเลข 4 เยี่ยมมากค่ะ มาช่วยกันหาคำตอบค่ะ จำนวนใดคือผลบวก 5 บวก 1 เท่ากับ 6 จำนวนที่เป็นผลบวกก็คือ 6 ค่ะ จำนวนใดคือตัวตั้ง 5 บวก 3 เท่ากับ 8 จำนวนที่คือตัวตั้งนั่นก็คือเลข 5 ค่ะ จำนวนใดคือตัวบวก 8 บวก 1 เท่ากับ 9 จำนวนที่เป็นตัวบวกคือ 1 ค่ะ การบ้านของเราในวันนี้ วิชาคณิตศาสตร์แบบฝึกหัดหน้า 21 และ 22 ลองทำกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ